แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้พึ่งพาซึ่งกันและกัน และอีกอันหนึ่งที่อยากฝากก็คือ การมาอยู่ที่กระทรวงเนี่ยนะครับให้ระมัดระวัง ผมจะย้ำทุกคนนะที่เข้ามาทุกคนนะฮะ ระมัดระวังประคองตัวให้ถึง สุดยอด11ต้องได้พอเข้ามาที่นี่กระทรวงเราเป็นกระทรวงที่แปลกที่สุดก็คือ ทั้งหมด 19 กระทรวง รวมทั้ง กระทรวงกลาโหมเป็น 20 นะฮะ ซึ่งเป็นข้าราชการกพมี 19 กระทรวง แล้วมีกระทรวงเรากระทรวงเดียวที่ใครมานั่งในตำแหน่ง บริหารต้น หรือว่ารองเลขาหรือว่ารองภาคนะครับ ปีเดียวทุกคนต้องได้ขึ้นเป็น 40 หมดนะมีกระทรวงเดียว เหตุผลก็เพราะว่า บริหารมีกระทรวงเดียวกระทรวงเดียวที่ 40 มากกว่า 49 บริหารต้น แต่อีก 18 กระทรวงนั้น 40 น้อยกว่า 49 บริหารต้นสัตว์นี้อยู่ไม่ได้นะครับฉะนั้นก็เตือนสติคนในฐานะที่คนบ้านนอกมาด้วยกันนะ ผมในฐานะพี่ใหญ่ที่มาก่อนเพื่อน สำหรับคนบ้านนอกนะครับ ผมยืนยันว่าผมมาก่อนเพื่อนที่มาจากตำแหน่งบ้านนอกแล้วขึ้นมาเป็นรองเลยแหละนะครับเพราะผมเป็นคนแรกที่มาทำเทียบ ระดับผอ.จังหวัดกับผอ.เขตมาเป็นบริหารมาเป็นอำนวยการต้นนะครับฉะนั้นพอผมเทียบทุกคนก็เลยเข้ามาได้กันทุกคนนะครับ ก็ ดีใจนะที่ชาวกศน ได้มีโอกาส มาอยู่เป็นผู้บริหารระดับสูง อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้เข้ามาพอสมควรนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าจะได้เป็นที่พึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกันและทุกคน นะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วอย่าคิดว่ากศน ให้คิดว่าเรามาเป็นผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการแล้วมีอะไรก็ต้องดูแลกันทุกหน่วยทุกส่วนราชการก็อย่าฝากตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้พระเจ้าใส่ซองให้ครับ
ครับ
คนหากระดาษคนหากาว
เหตุผล เพราะถ้ามาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ซื่อสัตย์ไม่โปร่งใสเนี่ยอยู่ไม่ได้ แล้วก็จะไม่ถึงยอด แต่ถ้าหากเราโปร่งใสเราซื่อสัตย์เนี่ยเราก็จะถึงปลายทาง เพราะ มันยังไง มันถึงปลายทางกันทุกคนถ้ามาอยู่ที่นี่ ตำแหน่งที่ยากที่สุดคือตำแหน่งบริหารต้นของกระทรวงศึกษานะ ยากที่สุด เพราะคนที่จะเข้าสู่บริหารต้นเนี่ยที่ผ่านการอบรมเป็นร้อยคน แล้วร้อยคนแล้วก็คัดเอาทีละ3 คนทีละ7 คนเนี่ย มันไม่ใช่ง่าย แต่หลังจากนี้ไปไม่ใช่คู่แข่งละ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างชัยณรงค์อย่างทวีศักดิ์อย่าง ธนากรอย่างอะไร พวกพิเชษพวกอะไรอะไรอีกคนหนึ่งที่ขึ้นมาพร้อมกัน
ชาตรี
ชาตรีเนี่ย ไม่ใช่คู่แข่ง เพราะ ทุกคนมีสิทธิ์ขึ้นหมดทุกคน เพราะปีนี้นี่ผู้บริหารระดับสูงเกษียณเนี่ย 41 2มีผมกับท่านณรงค์แล้ว 40เนี่ย เกษียณ15รวมแล้วต้องสรรหาคนขึ้นเป็น 40เนี่ย17 คน ถามณวันนี้นี่ มีบริหารต้นที่อยู่ที่เราปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มีเพียง 24 คน ถามว่าบางคนก็ถูกตั้งกรรมการสอบอยู่ก็ขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมเตือนเรื่องความโปร่งใส วันนี้ที่ขึ้นไม่ได้อยู่2 คนก็คืออะไรเห็นหน้าท่านหมด หลายคนก็พอเกษียณแล้วก็หายไปเลย แต่สำหรับพี่ต่อยเนี่ยยังรักและห่วงใยคนกศนน้องๆรุ่นหลัง นะ ก็พวกเราก็ถือว่า เป็นที่เคารพก็ฝากพอจังหวัด อุบลคนใหม่ว่านี่คือพี่ใหญ่ มีอะไรให้ปรึกษาให้เกียรติท่าน เราไปอยู่บ้านท่านอยู่ พื้นที่ของท่านมีอะไร ถ้าเราเข้าคนได้เข้าพื้นที่ได้เหมือนกับที่ผมเขียนป้ายไว้ติดข้างหลังนะฮะ ผู้บริหารที่ดีต้องได้ทั้งคนและงานโดยไม่เสียหลักการ ผมว่าไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่ถ้าไปแล้วไปเจ้ายศเจ้าอย่าง ผมว่าอยู่ไหนก็อยู่ไม่มีความสุข นะไปแล้วก็ไม่รักษา กติกาไม่รักษาความ วัฒนธรรมขององค์กรที่อยู่ที่นั่น นะฮะ ผมเนี่ยอันนี้เสียเวลานิดหนึ่งนะ ผมเนี่ยนะ ผมย้ายไปอยู่ประจวบวัฒนธรรมต่างกันมากเลยแต่ผมอยู่ได้ นะฮะ ผมย้ายจากอีสานเรากับประจวบเนี่ย ผมไปเนี่ยคนละเรื่องเลยนะฮะ